ทุกคนครับ ถ้าเป็นทุกคนจะหัวร้อนกันไหมครับ ถ้ามาลงแรงแล้วเจอทีมยืนนิ่ง ยืน เอ เอฟ เค ไม่ยอมขยับ
ไม่อยากเจอเลยคนพวกนี้อุ๊
อุ้ย
ช่วยเล่นเลยสักคน
เกินปุยมุย
ซึ่งในคลิปวันนี้ พี่ก็ได้สุ่มทีมเจอสาวหัวร้อนบ่นทั้งเกม
เขาจะ
ทำไมเพื่อนไม่ขยับเลยอ่ะ อุ๊ยจะตายแล้วเพื่อนไม่มาช่วยเลยสักคนอ่ะดูดี
เขาจะเลิกแล้ว เฮ้ยนี่กดท่าดิเดี๋ยวเขาจะ
เออ
แป๊บไหวเป้าไหวเป้าเออสวยชุบหน่อย
แตก
ชุบหน่อย
เหลือไหมเหลือไหมเหลือไหมอยู่ไหนตัวท้ายตัวท้ายอยู่ไหน
ชุบก่อน ไม่มาซุบก่อน
ไม่ครับไม่ครับผมจะโชว์โหดสาวโชว์โหดได้สามขีดร่วง
ไม่ไม่ตัวท้ายโอ้สวยสวย
พี่ที่หนึ่งในใจคุณครับแป๋มวัดดวงที่หนึ่งในใจคุณ ตืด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 ฮะฮัลโหลฮัลโหลอะไรอะไรนะครับพี่โจ อ๋อจะไปแกล้งเน็ตหลุดอ๋อนะครับอ๋อวันนี้นะครับทรชนคนปล้นดาวพวกพี่นะครับสามถ้อยสามมหาเทพปล้นโลกนะครับจะไปแกล้งเน็ตหลุดใน สี่ วี สี่ มาดูกันว่าจะแพ้หรือจะชนะหรือจะเจอเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราขอโชว์เสื้อหน่อยครับอันนี้เสื้อ YouTube พี่เนมพี่เนมพี่ก็อยากจะหนึ่งหนึ่งกับพี่เนมอยู่นะครับเผื่อพี่เนมมาดูคลิปผม <laughs> ไปไปตามแผนเลยตามแผนที่ซ้อมกันมาเลยครับตามแผนปล้นโลกเลยครับอืม
ใช่
ปล้นดาวปล้นใจเกมนี้มีสาวด้วยนะใช่ไหมเมื่อกี้
เฮ้ยลืม ใช่ใช่ใช่เฉาเฉานะเนี่ยลืมว่าแม่งไปซื้อปืนไอ้สัตว์ โอ้แต่งตัวผู้หญิงแม่งโคตรเท่ว่ะจริงเต้นนิดหน่อยก็จะดีนะอืมเขาจะ
ทำไมเพื่อนไม่ขยับเลยอ่ะ อุ๊ยจะตายแล้วเพื่อนไม่มาช่วยเลยสักคนอ่ะดูดี
เขาจะเลิกแล้ว เฮ้ยนี่กดท่าดิเดี๋ยวเขาจะ
เออ
อุ้ยเอ้ยนี่นี่ทำทรงทำทรงเฮ้ย
นิ่ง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 หยุดแอคหยุดแอค <laughs> ตอนนี้เขาดูผมอยู่นะครับ
ดูดีแล้วแบบดูเพื่อนในทีมแบบอืมเหมือนมาเล่นคนเดียวอ่ะ
ตายเราปล่อยตายเลยปล่อยตายเลย
โคตรตึงปล่อยตายเลยปล่อยตายเลยเราปล่อยตายเลย เออ
ไม่ไหวเลย
ไม่ไม่ไหวเลย
เดี๋ยวเราจะทำอย่างเงี้ยนะครับผมสักสามเกมเพื่อโชว์โหดโชว์แบกว่าเขาจะว่ายังไงบ้างตอนสุดท้ายครับ
เราเอาสาวทีมเราก็พอนะเราเหมือนวิ่งวิ่งอย่างนี้นี่เขาจะพูดยังไงเหมือนวิ่งนี่นี่วิ่งนี้วิ่งนี้วิ่งนี้
เออลองพี่ลองพี่
<laughs> วิ่งเหมือนบอทนะ <laughs> เขาจะพูดอะไรวะ
ทีมนี้
เขาพูดอะไรอ่ะ
ไม่ไหวเลยเขาจะไม่มาช่วยเล่นกันนะนะ
ฮ่า
เออ เหมือนได้คนเดียว
น้อยใจมีงอนมีงอน
เฮ้ยเพราะว่าเราเร็วเราเราไปตายแล้วดูฝีมือเขาดีกว่าเอาจริง
เออเออเออว่ะเออว่ะเออว่ะไปตายไปตายไปตายฝีมือฝีมือเขาผมว่า
เออรีบตายเลยดีกว่า
ใครจะตายเอ้า
โอ้
เฮ้ย
ตายพร้อม
ไม่อยากเจอเลยคนพวกนี้อุ๊
อุ้ย
ช่วยเล่นเลยสักคน
เกินปุยมุย เกินปุยมุย
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปเต้นให้เขาดิไปเต้นให้เขาไปเต้นปั่นดิไปเต้นปั่นดิเต้นปั่นดิ
สนใจส่งสมัย เต้นปัดเต้นปัดเต้นปัด
เต้นอะไรไม่ต้องมาโอ้มันต้องมาเต้นหรอกเขามีท่าอยู่แค่เนี้ย
เนี่ย ไม่มีอะไรนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะดูท่าผมอ่ะนี่นี่นี่
เต้นเลย นายก็ไม่ช่วยจะมาเต้นใส่อีก
โอ้ นี่เราต้องดูเขาเล่นเราต้องดูเขาเล่นเอาไปเอาไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนแล้วกันไปก่อนแล้วกัน
ไปไปรีบตายรีบตายรีบตายดีกว่ารีบตายดูเขาเล่นดีกว่าเออ
ป๊อป ป๊อป เร็ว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 เขากำลังวิ่งไปเร็วทันอยู่ทันอยู่ดูทันอยู่
จะไป จะไปตายกันทำไมเนี่ยโอ้ ไม่มาเล่นเป็นทีมหรอมาเล่นคนเดียว
เขาดูฟิ
เล่นคนเดียว
แล้วประเด็น
เกิน
ฮะตอบเขาตอบเขาไง
แล้วประเด็นคือเขาเขาขยันบ่นด้วยนะประเด็นนะ
เออใช่ใช่ขยันบ่นขยันบ่น
ขยันบ่นซะด้วยนะอืม
แต่เสียงเขาน่ารักนะคุณดูเอาจริง
ได้สักตัวไปว่าพี่พี่ว่าเขาจะได้ฆ่าสักตัวไหม
ว่าไม่ว่ะไม่น่าว่ะ
เนาะไม่มีเราเราก็ไม่น่าจะไหวแล้วเนาะอืม
ยากว่ะ เออใช่แล้วมันมีมันต้องมีเราแบก
ขวามือมานั่นน่ะใช่ไหมวะ
ยังไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมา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 แล้วมีซักปืนมีชักปืนได้ยินใกล้ๆ
อุ้ยอุ้ย
อะชึบอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ฆ่าหรือเปล่าเฮ้ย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 เวอร์จัดเวอร์จัด
เกิน
โอ้โห
เยอะเกิน
แปม
ทำสนุกด้วย
ว่าไง
เชี่ยเอ้ย
มันทั้งศพอ่ะพี่
เฮ้ยเกินไป
มันซ้ำศพสาวได้ป่ะเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยไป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 ได้เวลาฮีโร่มาแล้วพี่
เกินไปมุ้ย
ตอนนี้มาเล่นก็ดี
แต่ลีก็เล่นก็ดีด้วย เดี๋ยวพี่จะมาทางนี้เอาดูก่อนว่าจะมีตัวไหม
ดันมาครับ มันดันมามันดันมามันดันมา
มันดันไปเลยเหรอ
เฮ้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เกือบตาย
ไปพี่
ซ้ำดิซ้ำดิน้องซ้ำดิซ้ำดิสวย
เกือบตายหนึ่งเกือบตายหนึ่ง
ไปสวยพี่สวย
ตายหนึ่งเกือบตายหนึ่งเกือบตายหนึ่ง โอ้โห
ข้างนอกข้างนอกระวัง
โว้โว้จ้าดเวอร์จ้าด
เอาสาวล่วง
อุ้ยโอ้โหไม่ทันไม่ทันว่ะ
หลังหลังหลังโจ
เจอ
เอาเอา
เซ่โ
ผู้
หลังเหรอโอ้ไม่ดูอ่ะมัวแต่เก็บของ
อ ไม่ โอ้ยหิวของเกินไปเป้า
ไม่ ช่วยข้าด้วยข้ากำลังจะตาย แป๊บไหวเปล่าไหวเปล่าเออสวยทุบหน่อย
แตก
ทุบหน่อย
เหลือไหมเหลือไหมเหลือไหมอยู่ไหนตัวท้ายตัวท้ายอยู่ไหน
ทุบก่อน ไม่มาซุบก่อน
ไม่ครับไม่ครับผมจะโชว์โหดสาวโชว์โหดให้สาวกรีดร่วง
ไม่นั่นไงตัวท้ายเออสวยสวย
พี่
ที่หนึ่งในใจคุณครับแป๋มวัดดวงที่หนึ่งในใจคุณ
เมื่อกี้ไม่เก็บของเพลินเลย
ให้เราเราให้เราเราเราให้เราซื้อไอ้วอยให้เขาดีกว่าผมว่า ไอ้เธอเธอเอา
เขาจะทำจะพูดยังไงเอ้าเขาไม่สนเลยเขาไม่สนเลย
นี่นี่นี่
ย่อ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 นี้ย่อย่อย่อกันทั้งหมดนี้ย่อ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 เขาจะทำยังไงเอาเขาไม่สนใจเราเลยว่ะ <laughs> ได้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 อันนี้คือจริงจัง
เอ อ ห้ามแพ้นะห้ามแพ้นะเราแพ้ไม่ได้นะ เรามาเพราะความกดดันครับคือห้ามแพ้
ใช่อื
เข้าบ้านกลางสองตัวสองตัวสองตัวบ้านกลางสินะ
ม แยกทางกัน
โอ้เพื่อนนี่ก็วิ่งเกะกะอีก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยด่ากูด้วย
มีออสด้วยเหรอ โอ้ยสาวออสด้วยอ่ะอุ้ยสเต็กเลยอ่ะเสียงอ่ะนิ่งกูเลยแบบ
ด่ากูด้วยสัส
ตอนข้างหน้าด้วย
หน้าด้วยแฮะ
บ้านกลางบ้านกลางครับผมชั้นบน
บอกด้วยมีบอกด้วยมีบอกด้วย เชียร์เห็นละ
นี่
เอาไปล่วงวะ โดนต้นไหนยิงอะ
ใจ ยังไงครับน้องยังไงครับน้อง
โอ้โห
น่าเยอะเยอะเยอะพี่
พี่
ยังไงเอ้าตายเหรอ
เออเดี๋ยวเราสองคนเอาไงเนี่ย
เรือเราสองคนเหรอชิบหายเดี๋ยวแป๊บนึงไหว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 สองต่อสาม
บ้านกลางเยอะมากบ้านกลางเยอะมากชั้นบนชั้นล่างอะชั้นบนชั้นล่าง
โอเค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 เราต้องเอาดีๆเฮ้ยสาวเงียบ
เราต้องพอเราต้องช่วยกันอะข้างล่างพี่มีอยู่ข้างล่างมีอยู่ข้างล่าง
ไหวอ่ะเปล่า
ไหวอะเป้าสาวบอกว่าไหวอะเป้าไหวดิโอ้โห
ไหวอ่ะเปล่า
พี่พี่ใกล้บอกกับผมหนึ่งตัว
เดี๋ยวเพิ่งกำลังกำลังกำลังไปเฮ้ยมันวิ่งไปมันวิ่งไปไปนึงไปนึงไปนึงวิ่งไปสองเลย
พี่เข้าหลังมาดิพี่เข้าหลังมาดิ
เข้าอยู่เข้าอยู่มันกำลังแกงระเบิดมันกำลังแกงระเบิดระวังระวังด้วย ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเหมือนกัน
ดาวสอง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 สามก่อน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 
ทำก่อนถูกต้องถูกต้องซ้ำซ้ำ
อยู่อยู่ตรงไหนอีกอยู่ตรงไหนอีกโอ้ข้างบ้านในบ้านในบ้านเห็นละ
โอเค
บ้านพี่ในบ้าน
เอ้ยมาดิ
หมดไหมหมดไหมสวย
มาดิอย่าเก่งครับน้องอย่าเก่งครับน้องเก่งกับสาวคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้โจโจ้ไม่ชอบ
เธอครับสนใจไปลองแรงต่อที่ห้องเราไหมครับ
ไม่อะไม่สนใจอะอืม
วิเราอุตส่าห์แบกกันเนี่ยเอาจริงเอ้ยผมให้วอลเขาก่อนผมให้วอลเขาก่อน
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้คือเราเหมือนทำเหมือนเปิดไมค์กับสาวเลยนะ
เผื่อเจอซ้ายเข้า
ได้เลยได้เลยได้เลย
หมดนั่นเรา
ตามพี่
มันอยู่ตรงบ้านแอลนะหลังรั้วของพี่มี
บ้านแอลบ้านแอลบ้านแอล บ้านแอลผมเห็นบ้านแอลชุดฟ้า
เฮ้ยเชี่ยเอ้าทำไมมันยิงขึ้นไม่ได้วะ
เอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักตรงไอ้วอลอะ
ตายปะวะ ตรงนี้มีหนึ่งคนตรงนี้มีหนึ่งคน
ไอ้วอลมันดันออกมันดันไปแล้วมันดันไปแล้วมันดันไปแล้ว
ข้างนี้
อุ้ยชนะ
เอาเลย mark mark ใน mark mark ครับ
ตายเรียบร้อยแตกหนึ่ง เยเคยูฮู
จริงพี่
สวยน้อง พี่โลกระสุนก่อนตรงไหนอีกวะ
ตายตูมยังไงก็ตายนอกหมอกอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตัวเดียว
แตก
ตัวเดียวอยู่ไหน ซ้าเหรอเอ้ย
หมด
ใกล้เกินไปไหมเนี่ย
ตีเสมอตีเสมอมาแล้วเราสามสามผม
ไอ้ไม่ได้หม้อครับแค่ล่อเฉยๆ
มีแต่เงินอ่ะไม่รู้ว่าสาวจะชอบหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
สาวไม่ชอบหรอกสาวไม่ชอบหรอกดูทรงแล้ว
เอาผมมีฝีมือด้วยครับแบกด้วยอ่ะเกมเนี้ยเอาดิ
สาวบอกว่าไม่ชอบคนโหดครับชอบคนที่ถูกใจมากกว่าว้า
ผมยังไม่ตอบเลยครับไอ้แก่นี่
ผู้สาวครับ
เอาถามเราดูเขา
อะไรครับ
คือ
ชอบเบอร์ไหน
ชอบเบอร์ไหนครับในตีเนี้ย
ไม่ชอบสักเบอร์อะ
ผู้ชายหมดนะ
ฮ่าฮ่า
โอ้โห ทำลายจิตใจอ่ะโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับพี่พร้อมจะแบกหนูเหมือนเดิม
ไอ้ก็ผมมีหนึ่งตัวนะ
เกือบตายสอง เกือบตายสอง โลโลโล
ไหนหนึ่ง
First blood.
ดาวหนึ่งเป็นไงตาย
มันจะเข้าหลังนะมันมีตัวเข้าหลังนะ
ไปนะตายไปดิ
สวยเพื่อนสวยเพื่อนหมดเอ้า
ตายไปดิ
ชนะ
ตายไปดิ
วันนี้นะครับภารกิจแกล้งเน็ตหลุดเราดันเจอสาวหัวร้อนซะด้วยนะชนะแต่ก็แบกแต้มได้สาวมานะครับภารกิจถือว่าสำเร็จ
แล้วเหรอ
ดูคลิปนี้นะครับ โอ้โหประสบการณ์วัดดวงปิดแคนแล้วนะครับทุกคนต้องไปหาประสบการณ์ใหม่ๆต่อนี่ฮะขอบคุณหนึ่งปีไว้รวมตัวกันใหม่การละครั้งหนึ่งวัดดวงใครที่อยากให้พี่มาเปิดแคนวัดดวงต่อนะครับไปกดสมัคร supporter พี่หนึ่งร้อยคนแล้วก็สมัคร วี ไอ พี YouTube ครบหนึ่งร้อยคนพี่สัญญาว่าจะกลับมาเปิดแคนวัดดวงต่อจะกลับมาทำแคนต่อนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีไว้เจอกันนะครับทุกคนแล้วเจอกัน